วันนี้เราก็ ตื่นเช้ามา แล้วก็ใส่ลงไปในนี้นะคะ คือทำง่ายมาก เดี๋ยวนี้คือทานแต่กาแฟที่บ้านนะคะ กลิ่นคือหอมมาก เช้านี้คือต้องได้กาแฟดีๆสักแก้วหนึ่งนะคะ มันจะปรับระดับน้ำได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ ต้องการน้ำเยอะๆเลยนะคะ แล้วพอได้ถึงระดับน้ำแล้วเขาก็จะหยุดให้เรา โอเค เรียบ ความยาวที่เลือกมาเมตรเจ็ดสิบ สิบห้าต้นจะปลูกติดกำแพงตรงนี้ไปเลย แต่ต้นไทรจริงๆแล้วเขาจะ สูงไวนะคะ ก็คือตัดให้ทันเลย ลองดูพี่เขาปลูกนะคะ ระหว่างที่รอก็ ดื่มกาแฟค่ะ คือช่วงนี้ดื่มกาแฟอยู่ที่บ้านวันหนึ่งสามแก้ว อืม ส่วนตรงหน้าบ้านนะคะ <laughs> เก็บใกล้หมดยัง
ค่ะ
แล้วตรงนี้มันมันทำได้ไหมคะ หรือว่าไม่ได้ ที่มันเป็นแบบสนิมหรือว่าไม่ได้
เอ่ออันนี้เช็ดออกน่าจะต้องเอ่อ ถ้าเช็ดก็น่าจะออกอยู่ค่ะ
ต้องใช้อะไรเช็ดอ่ะ หรือว่าใช้
ทินเนอร์
อ๋อทินเนอร์มีไหม
ค่ะมีค่ะ
เดี๋ยวลองเช็ดให้พี่หน่อยนะ
ค่ะ
ค่ะ คนสวย ขอบคุณค่ะ อันนี้วิธีการดูแลต้องต้องใส่ปุ๋ยอะไรยังไง ยูเรีย อยู่บ้านยังไงให้ฟิน อยู่แบบนี้ค่ะ ดื่มกาแฟที่ กาแฟแคปซูลที่บ้าน แล้วก็ ดูพี่เขาปลูกต้นไม้ต่อ สั่งมาแบบว่าให้เขาปลูกให้เลยนะคะ เพราะว่า ไม่มีความสามารถค่ะในเรื่องของการปลูกต้นไม้ ส่วนเสื้อกัน ยู วี วันนี้นะคะ ก็สั่งจากใน TikTok นะคะทุกคน ราคาคือแบบน่ารักมากไม่ถึงร้อยแค่แปดสิบเจ็ดบาท เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ใน TikTok ได้เลย เสื้อกัน ยู วี ที่แบบใส่ไปข้างนอกได้ไปดู งานที่เขากำลังทำ outdoor ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือใส่ออกกำลังกายได้เลย เดี๋ยวรอให้พี่เขา วาง mark ไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็กลบดินนะคะ สิบห้าต้นนะคะ